อันนี้ จะเอาจะบวชฟักทองใส่กับเผือก อันนี้ทำให้แกง แกงก็ใส่ถุงไว้ นะคะนะคะ ไม่เห็นนะเนี่ย หน้าโทรศัพท์แตก โอ้ย มันดื้อมันได้ขับกันแล้วโทรศัพท์ก็ตั้งไว้ไหม ก็ตั้งไว้ในที่นอนนั่นแหละ ตับดึงเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้ เพิ่งเห็นเนี่ย มันจริงๆนะมันหน้าตีนะมันไปไหนเนี่ย หน้าจริงนะไอ้ตัวน้อยเนี่ย เกือบจะ โอ้โหเหนียวมาก ขอโทษด้วยจ้ามีคนโคโค่คักๆแถวนี้ กินกาแฟจ้ะ ปวดหลายพี่น้องเอ้ยลุกขึ้นมาหุงข้าวแต่ตอนตีห้าเนาะ หุงข้าวเสร็จแล้วก็กลับไปนอน มันปวดอ่ะยิ่งอากาศเย็นยิ่งปวดหนัก เอากลับไปนอนซ้อนผมสองผืน ใครบ่รู้ก็จะว่าเราขี้เกียจแต่มันปวดปวดบ่มีใครรู้ ใครบ่เคยเป็นใครบ่เคยปวดก็จะบ่รู้ มันปวดบ่บรรยะบรรยังอ่ะ จะว่าไงดีอ่ะ What?
ที่เราเป็นนี่ก็เราก็ไม่ได้ว่าเราจะสบายใจเด้ เราก็ทุกข์ใจพอเราเองนะ เราทำอะไรบ่ได้อะไปทำงานบ่ได้ เราก็หวังว่าให้ถึงเวลาให้ นี่ หมอจะทำยังไงให้ก็ให้หมอทำหมดอะยอมหมด เผื่ออะไรอะไรมันจะกลับมันดีบ้าง เมื่อวานนี้ตอนเย็นน่ะนั่งนั่งอยู่จะกินข้าวเนาะ ปวดขึ้นมาอย่างนั้นนะนะปวดขึ้นมาแบบกระทันหัน ต้องนอนลงไปก่อน เดี๋ยวจะลอง search ดูใน Google ก่อนว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่กินต้มกินแล้วมันแก้ปวดได้มั่งแต่สมุนไพรนี้ก็ใช่ว่าเราจะหามากินได้ง่ายๆเพราะว่าบางทีเรากินไปอย่างแพทย์เขาทำออกมาเน่ะเนาะหมอทำออกมาแพทย์ทำออกมา นักวิจัยเขาทำออกมาเน่ะเขาเขายังได้แบบเขาสกัดนะ สารสารอันไหนที่มันเป็นพิษ มีสารดีก็สารบดีนบ่ล่ะ เขายังได้สกัดออกแต่อย่างเราเนี่ยไปเอามาต้มกินเลยโดยตรงเนี่ย โดยบ่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยรู้อยู่ตัวยานะแต่บ่รู้ว่าอันไหนมันมีพิษบ่ หรือว่ามันมียางบ่หมายถึงว่าภาพรวมทั่วๆไปอ่ะ มันเป็นพิษกับตัวเราบ่อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็บ่ได้ไอ้นี่ แต่มันปวดมากเลยพี่น้องเอ้ย แต่กับข้าวก็ทำไว้แต่ตอนเย็นนั่นแหละ เอามาเขาก็อุ่นข้าวอุ่นกับข้าวข้าวแล้วหุงแล้ว เขาก็ไปทำงานนะนะ จะลุกมาเขานั่งกินข้าวก็เห็นอยู่จะลุกขึ้นมามันปวดมันทรมานอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง เบื่อตัวเอง เผือกมีสองหัวเพื่อนๆ เผือกมีสองหัวนะจ๊ะซื้อมามันได้สี่หัว สี่หัวครึ่ง ทีนี้เสร็จแล้ว ต้มกินไป มันบดซุยไหม อันนี้ใส่จะต้องเป็นเผือกน้ำหรือเปล่า ถ้าเป็นเผือกเหมือนก็สมัยก่อนนี่แม่เขาปลูกนะ มันจะซุยบ่มีหรอกอาทิตย์ไหนจะมากระด้างหรือว่าอันเนี้ย ส่วนมากจะเป็นเผือกน้ำที่มันกระด้าง เดี๋ยวก่อไฟ ก่อไฟแล้วก็ทำ ก็ไม่รู้จะคุยกับใครเนาะคุยกับแมวแมวก็บ่คุยด้วยเนาะเผื่อคุยกันกับเพื่อนๆในนี้ เพื่อนๆอาจจะรู้อะไรดีก็คอมเมนต์มาบอก อะไรอย่างนี้ไง เออเม้นต์มาคุย มันมีอยู่ เออเล่าให้ฟังมีอยู่สองสามคอมเมนต์เนาะ เออ เราก็คอมเมนต์ตอบหรอกเวลาเขาคอมเมนต์มานะเราก็ถือว่าก็ดีเนี่ยเราจะได้มี ได้โต้ตอบ อะไรอย่างเงี้ย เราก็มีเพื่อน คุยไปคุยมาบุแม่นอย่างนั้นเด้เพื่อนน่ะก็ได้ คุยไปคุยมาพัดคุยเรื่องฮอดเรื่องบนเตียงบนที่นอนเดล่ะบัดนี้ มันก็บ่แม่นแนวหรอกเนาะแต่เราบ่ได้บล็อกเขานะ เราบ่ได้บล็อกเขาหรอก เพียงแต่ กดออกไปแค่นั้นเอง บ่ได้บล็อก เพราะว่า มันบ่แม่นที่จะมาคุยกันหน้าเฟซหรือว่าอย่างนี้ โอ้ย น้องรู้แก่ใจ เรา ดี แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า